อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์ Junebiko
ใครที่กำลังอยากตั้งค่านะครับ สนามสวยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ แต่ว่าประสบพบเจอปัญหาแบบว่า พี่ทำไมผมเลือกสนามไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าเลือกฟุตบอลได้ไม่เยอะเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาเลยนะครับผม นะทำไมผมแบบ ไม่มีเลยนะครับสนามนะครับ อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมบอกวิธีครับ ดูคลิปนี้จบคุณจะตั้งค่าเป็น หรือว่าสามารถดาวน์โหลดอะไรต่างๆ มาใช้งานได้ ไปเจอกันครับผม ก่อนจะไปดูวิธีการตั้งค่าหรือวิธีการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ ใครที่ไม่มีทองนะครับ ผมขออย่าลืมนะครับ Junebiko ครับอย่าลืมไปจัดกันนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรนะครับ อย่าลืมเข้าไปจัด Junebiko นะ บอกเลยว่าเติมถูกเติมไวดีกว่าเติมเองแน่นอนครับ อย่าลืมเข้าไปจัดกันครับผมโอเคครับทุกคนเรามาที่หน้าแรกกันก่อนเลยนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาหน้าแรกจะเป็นประมาณนี้นะ หลายคนน่าจะรู้กันนะหน้า home นะครับ เราคลิกไปตรงนี้ตามลูกศรบอกเลยนะ เนี่ยตามที่ผมบอกเนี่ยตรงนี้นะครับผมตรงนี้ปั๊บ แล้วคลิกเข้ามาตรงนี้ครับ ปั๊บนี่จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยคลิกเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เหมือนลูกศรบอกเนี่ยตรงนี้นะครับ game setting ตรงนี้นะ คลิกเข้ามาแล้วตรงนี้ทุกคนจะเห็นดาวน์โหลด Data นะตรงนี้เลย ตรงนี้ตามผมบอกทีละขั้นตอนเลย ปั๊บจะเห็นนะว่ามันจะมีให้ดาวน์โหลดครับ แล้วกดดาวน์โหลดไปเลยครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีกดให้ดาวน์โหลดตรงนี้แล้วเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยปกตินะครับ แล้วก็รอให้โหลดให้มันเสร็จแค่นั้นครับ นะครับโหลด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 เสร็จหมุน รอสักพักเสร็จครับ แล้วเราเดี๋ยวเราจะตัดไปครับตอนจับคู่เราจะสามารถตั้งค่าสนามหรือว่าตั้งค่าเสื้อผ้า หรือตั้งค่าลูกบอลต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าไปชมกันครับผม มาทุกคนมาดูกันว่าเราจะตั้งค่าได้หรือยังนะหลังจากเราไปโหลดมาแล้วนะ นี่ครับเลือกสนามได้แล้วนะทุกคนนี่สนามนะมีหลายสนามนะ นี่ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้สนามไหนนะเนี่ยได้หมดเลยเนี่ย โอทับฟงโอทับฟอร์ดโอทับฝุ่นนะครับนี่รีสอร์ทแอนด์สปาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ทุกคน นะ เอาที่เราชื่นชอบได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกบอลนะนี่ อะไรพวกเนี้ย สามารถเลือกได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมสนามนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ก็จะ ทำให้เราสามารถเลือกสนามมาใช้งานได้แบบนี้แบบ ง่ายๆ สบายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน หลังจากที่เราทำไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆที่ประสบ <laughs> พบเจอปัญหาประมาณแบบนี้ก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้ขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ